Just take a look at yourself. Do you really think it's gonna help if you always fighting yourself?
สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับตักกับ takgetboo อีกแล้ว คลิปรีวิววันนี้เป็นลิปสายฝอกันบ้างนะ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง takgetboo ก่อนนะครับ แล้วก็ช่อง takgetboo ของตักมีปุ่ม Super Thanks แล้ว ใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆของตักสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลย หรือใครจะสมัครระบบสมาชิกรายเดือนเดือนละ ห้าสิบ บาท ก็สามารถทำได้เช่นกันจะได้รับชม Exclusive Content สำหรับสมาชิกเท่านั้น กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กด Super Thanks หรือกดสลบระบบสมาชิกแล้วเรียบร้อย ก็ไปดูคลิปวันนี้กันเลยดีกว่านะ คลิปรีวิววันนี้เป็นแบรนด์ที่ตักยังไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะ แล้วก็ไม่เคยรีวิวด้วย นั่นก็คือแบรนด์ Clarins นั่นเอง เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสใช่ไหมเป็นแบรนด์สายฝอ Clarins ตัวที่คิดว่าดังๆ น่าจะเป็นตัวลิปออยล์ใช่ไหมที่เป็นเหมือนลิปออยล์ที่เป็นสีชมพูสีเหลืองจุ่มๆตัวนั้นอะคือคิดว่าน่าจะเป็นตัวดังของเขา ที่สุดนะเออถ้าไม่นับรวมถึงไอเออเซรั่ม double serum ตัวที่เป็นทางสกินแคร์เนาะ ทีนี้ เมื่อประมาณสัก สองสาม เดือนที่แล้ว สอง เดือนแหละประมาณ สองสาม เดือนแล้วแหละเขาออกตัวใหม่มามันเป็นลิปบาล์ม oil เออก็เลยน่าสนใจก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้มาลองดีกว่านะเขามีทั้งหมดรู้สึกว่าเขาจะมีทั้งหมด หก สีนะแต่ว่าตั๊กจะเอามารีวิววันนี้มี สอง สีก็คือเบอร์ ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม เดี๋ยวบอกชื่อเขาก่อนแล้วกันเนาะชื่อเขาง่ายๆเลยก็คือ Clarins Lip Oil Balm อ่ะนั่นเองเนาะมีชื่ออยู่เต็มๆตรงนี้ เดี๋ยวอ่านคุณสมบัติให้ฟังก่อนเลยดีกว่านะตั๊กอ่านมาจากในตัวเว็บไซต์ของ Clarins Clarins Thailand เนาะเขาบอกว่าเป็นลิป lip comfort oil ในรูปแบบ balm ที่ให้สีสันและเลือดที่สดชัดขึ้น พร้อมคุณค่าการบำรุง พร้อมคุณค่าการบำรุง น้ำมันในรูปแบบ stick และ lip oil balm เนาะเออก็ประมาณนี้ จริงๆเขาก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเออสีสวยเป็นธรรมชาติเงางามเป็นประกายเรียวปากดูอิ่มเอิบเนาะอะไรประมาณนี้ แต่ตัวนี้คิดว่าน่าจะเน้นเป็นเรื่องของการบำรุงมากกว่านะ แต่เรื่องสีเรื่องความชัดเรื่องเนื้อเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีละกันเนาะประมาณนี้ ตักซื้อมาจากในเว็บไซต์ของคาแลกเคอ Clarins นี่แหละเนาะราคาอยู่ที่ พันสองร้อยห้าสิบ บาท นี่คือราคาปกตินะ แต่คุณเวลาไปซื้อจริงก็น่าจะมีโปรนู่นนี่นั่นอีกแหละเนาะประมาณนี้ เขามีทั้งหมด หก สีอย่างที่บอกไป ตักเอามาลองให้มี สอง สีนั่นก็คือสี ศูนย์สอง พิทยา ใช่ไหม อ่ะ พี ศูนย์สอง พิทยา <coughs> และเบอร์ ศูนย์สาม ไลชี่ ลิ้นจี่นั่นเองใช่ไหมอันนี้น่าจะมะละกอป่ะ เดี๋ยวเรามาแกะแพ็กเกจดูข้างในก่อนกว่าข้างในเป็นไงบ้างนะ เดี๋ยวขอแกะจากเบอร์ศูนย์สองแล้วกันนะ แต่ต้องบอกว่าตักโดนตกมาจากเพราะตัวเขาเลยตัวแท่งเขาเลยนะ เนี่ยตัวแท่งแต่ว่าเขาสวยอ่ะเขาก็จะมีความเป็น น่าจะเป็นพลาสติกนะ เออ เป็นพลาสติกแต่ทำให้เหมือนเป็นแบบดูเป็นโครเมียมโครเมียมป่ะ แล้วก็ตัวฝาเขาก็จะเป็นพลาสติกเนาะ เป็นสีชมพูสดใสแบบนี้นะ อ่ะ ก็เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะแท่งแบบนี้ แล้วก็ข้างในก็จะมีคำว่า Clarins อยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเนื้อบนมือกันก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวจะลองให้ดูจากสีศูนย์สองนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เนื่องจากว่าเขาเป็นลิปบาล์มเนื้อออยนะ ดังนั้นเรื่องสีแต่ว่ามันก็จะแบบ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดู เอ่อ ถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้คือเบอร์ศูนย์สอง เบอร์ศูนย์สองเนาะ กลิ่นเขามีกลิ่นเหมือนเป็น น้ำมันอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ กลิ่นเหมือนแบบ <coughs> เออ แต่เป็นเป็นกลิ่นแบบไม่ได้น้ำหอมจ๋าขนาดนั้นอะเหมือนเป็นกลิ่น shea butter หรือสารบำรุงสักอย่างอะเออ แต่ว่าเบอร์ศูนย์สองก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอสัมผัสเนื้อดูหน่อยแล้วกันนะ เนื้อเขาก็จะมีความเป็น oil แต่ว่าแต่ว่ามันเป็น oil ที่แบบ ไม่ได้หนึบขนาดนั้นนะ คือไม่น่าจะรำคาญปากนะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เดี๋ยวถ้าลองบนบนปากอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ถือว่าเป็นลิปออยล์ลิปออยล์ลิปบาล์มออยล์ลิปบาล์มเนื้อออยล์อะไรเงี้ยที่เป็นสีที่ค่อนข้างชัดอยู่นะ อันนี้คือเบอร์ศูนย์สอง แต่ว่าสีสวยดีนะ ก็จะออกเป็นเอ่อชมพูใช่ป่ะ เออชมพูเลยแหละเนี่ย อืมเนาะเป็นชมพู ส่วนเบอร์ศูนย์สามไลชี่ อ่ะ เดี๋ยวลองเบอร์เบอร์ศูนย์สามไลชี่ <coughs> แล้วก็สีจะชัดน้อยกว่านะ มีความรู้สึกเบอร์ศูนย์สองเนี่ยสีจะชัดกว่า อืมเนาะ ปึ๊บ เบอร์ศูนย์สาม ไลชี่ อ่ะนี่ข้างล่างศูนย์สามไลชี่เนี่ยมันจะออกเป็นน้ำตาลอมม่วงๆหน่อยนะ มีความรู้สึก อืมเนี่ย อันนี้คือศูนย์สอง อันนี้คือศูนย์สาม โอเค เดี๋ยวไงจะเอ่อถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู อันนี้คือรูปของเบอร์ศูนย์สองและก็ศูนย์สามอืม โอเค เดี๋ยวเรามาลองบนปากกันเลยดีกว่าเนาะ มาลองที่ปากกันดีกว่า วันนี้จะเห็นว่า <coughs> เนื่องจากว่ามันเป็นลิปออยล์บาล์มเนาะ ลิปบาล์มเนื้อออยล์แหละ แต่ก็เลยไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ เออ นี่คือไม่ได้แต่งหน้านะ มันทาแค่สกินแคร์กันแดดมาเฉยๆเนาะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเราอยากให้ดูมันเป็นคอนเซ็ปต์สมมติว่า แต่ว่าตัวนี้มันอาจจะเหมาะกับ เอ่อ ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ หรือเพศไหนก็ได้ที่อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากแต่งหน้ามาก หรือไม่อยากแต่งหน้าเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าอยากจะใช้ลิปให้ปากมันดูชุ่มชื่น มีสีมีสันขึ้นมาหน่อย แต่ว่ามันก็น่าโอเคสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ปากตาก็ไม่ได้ทาอะไรมาเลยนะ โอเคตาเป็นคนผิวมันเนาะ บอกหน่อยแล้วกันเนาะ แต่มันอาจจะไม่เกี่ยวกับปากหรอก <laughs> ก็จะบอกว่าเราเป็นคนผิวมันแค่นั้นแหละ โอเค เออ ลืมบอกอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วตัวปอกเนี่ยเขาจะคนละสีด้วยนะ ถ้าลองสังเกตดีๆเห็นปะ สีเนี่ยเขาจะล้อไปตามสีของตัวลิปนั่นแหละ เห็นปะ เออ ก็จะคนละสีด้วย เดี๋ยวเริ่มจากเบอร์ศูนย์ ศูนย์สอง เอ๊ะ หรือ ศูนย์สาม ดีวะ ศูนย์สอง ก่อนแล้วกันนะ เบอร์พิทยา ลิปบาล์ม แน่นอนทาไปเลย เต็มปากเนาะ อืม เนาะ คงไม่ต้องมาแบบ ทาแบบจุบิจุบุจุบิอะไรเงี้ยเนาะ เออ อืม อ่ะ อันนี้คือทา วนซ้ายขวาหนึ่งรอบเนาะ อ่ะ เดี๋ยวทาให้ดูอีก อืม ก็อันนี้ทาหนึ่งรอบเนาะ เดี๋ยวไงจะ เอ่อ ขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูปากแบบโล่งๆกับตอนทาให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะ อืม หลังจากทาไปแล้วรู้สึกไงบ้าง อืม สีค่อนข้าง เอ่อ ก็มีสีขึ้นมาอยู่พอสมควรนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีสีเลย ก็มีสีขึ้นมาอยู่ ส่วนความชุ่มชื้น ความชุ่มชื่น เออ ความชุ่มชื่นก็ ประมาณนึงนะ เออ แต่ว่าหลังจากทาเรารู้สึกถึงความชุ่มชื่นได้ อีกอย่างหนึ่ง ตอนแรกกลัวว่ามันเป็นลิปออยล์ลิปบาล์มอะไรเงี้ย มันจะเหนียวปากใช่ป่ะ อืม ไม่เหนียวเลย สบายปากมาก อืม สบายปากมาก อืม อันนี้ทาแล้วสักพักใช่ป่ะ อืม แต่ก็ถือว่า ชุ่มชื่น ชุ่มชื้นในระดับที่แบบ เออ ก็กำลังดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบ โอ้โห จนเกินไปอ่ะ จนแบบ มันปากเลยขนาดนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวลองทาทับอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ โอเค อืม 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 มาทาทับก็สีจะชัดขึ้นนิดนึงนะ ต้องมีความรู้สึกสีชัดขึ้นนิดนึง ถ้าเป็นคุณผู้หญิงใช้ได้นะ หรือถ้าเกิด เอ่อ ที่อยากให้มันเห็นปะ ปากมันก็จะเหมือนเนี่ย แต่เห็นมันก็รู้ว่าเราทาลิปไปเห็นปะ คือปากมันมีสีขึ้นมานิดนึงสำหรับเบอร์ศูนย์สอง ดังนั้นแต่ว่า คุณผู้หญิงที่แบบไม่ได้แต่งหน้าเลย หรือวันนั้นแบบ เออ วันสบายๆแต่งหน้าเบาๆเงี้ย ก็ใช้สีนี้ได้นะ เพราะปากมันมีสีขึ้นมานิดนึงเห็นปะ อืม หรือใครอยากจะแบบวันนั้นอยากรู้สึกว่าเฮ้ยมีชีวิตชีวิตชีวาหน่อยเนี่ยก็ประมาณนี้นะ อืม โอเค เดี๋ยวไงจะถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวๆให้ดูกับเปรียบเทียบให้ดูแล้วกัน อันนี้คือเบอร์ศูนย์สองพิทยานะ อืม ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปลองเบอร์ศูนย์สามเนาะ มา เดี๋ยวเรามาลองเบอร์ศูนย์สามกัน อันนี้ต้องไปเช็ดออกมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองเบอร์ศูนย์สามกันต่อดีกว่านะ เบอร์ศูนย์สาม โอเค เบอร์ศูนย์สาม <coughs> ไลชี่ คิดว่าอันเนี้ยน่าจะชอบมากกว่านะ ในเพราะว่าสีมัน ดูแบบ เออกำลังดีอ่ะ อืม อ่ะ อันนี้ทา วนหนึ่งรอบนะ อืม อันเนี้ย ป่ะ ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์สามปากมันจะดูแบบ เป็นสีพื้นเดิมของเราอะแต่มันมีสีขึ้นมานิดเดียวอะเออเห็นป่ะเดี๋ยวไงจะถ่ายรูปเปรียบเทียบให้ดูทิ้งแล้วกันนะระหว่างปากปากเปล่าๆกับตอนทาแต่มีความรู้สึกว่าถ้าเทียบกันระหว่างเบอร์ศูนย์สองกับศูนย์สามจริงๆเห็นตั้งแต่ตอนที่ทาบนมือแล้วนะอันเนี้ยสีจะชัดกว่าจะรู้จะรู้ทาแล้วจะรู้เลยว่าทาลิปอะเออแต่ว่าอันเนี้ยจะดูเป็นธรรมชาติกว่าอืมจะดูเป็นธรรมชาติกว่าทาแล้วอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเฮ้ยทาลิปมีสีแต่จริงๆมันคือมีสีนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูทีนึงเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะมันมีสีไม่ใช่ว่ามันไม่มีสีนะมันมีสีนะแต่ว่าแค่สีของมันเนี่ยมันจะกลืนไปกับริมฝีปากของเราอ่ะเออทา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 อีกทีแล้วกันนะอืม อืม นะอืม เนี่ย ดังนั้นถ้าถามตักว่า ระหว่างเบอร์ศูนย์สองกับศูนย์สามนี่แยกได้ชัดเจนเลยนะถ้าเป็นเบอร์ศูนย์สองเนี่ยถ้าใครต้องการให้มันมีสีขึ้นมานิดนึงเลือปากเรื่อยๆชมพูชมพูขึ้นมานิดนึงก็ไปเบอร์ศูนย์สองถ้าใครอยากได้แบบเฮ้ยมีสีนิดเดียวคือนิดเดียวจริงๆคือแทบจะไม่เห็นแล้วว่ามันมีสีเพิ่มขึ้นมาแต่ว่ามันก็ทำให้ปากเราดูชุ่มชื่นอยู่ หรือใครที่แต่งหน้าน้อยๆอยากใช้ลิปบาล์มแต่เบื่อลิปบาล์มที่มันไม่มีสีแล้วอะไรเงี้ยก็ลองเป็นเบอร์ศูนย์สามได้นะไลชี่เนี่ยตักว่าเออเหมาะเลยแหละสำหรับหลายๆคนที่แต่งหน้าไม่แต่งหน้าเลยแต่งหน้าเบาๆหรือว่าเบื่อลิปบาล์มที่มันไม่มีสีแล้วก็เป็นเบอร์ศูนย์สามก็ได้อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะนี่เป็นเบอร์ศูนย์สาม โอเคอ่ะ Clarins Lip oil balm วันนี้สั้นๆนะเดี๋ยวมาสรุปแล้วก็ให้ดาวแล้วปิดคลิปกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะให้ดูแบบภาพกว้างๆอีกทีแล้วกันอันนี้คือหน้าสดไม่ได้แต่งหน้าแต่ทาด้วยเอ่อตัวเบอร์ศูนย์สามเนาะลีไลชี่อ่ะก็จะได้ประมาณนี้อืม เห็นไหม อืม วันนี้ไม่มี finish look อะไรให้ดูแล้วกันนะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวสรุปและก็ให้ดาวเลยดีกว่านะสำหรับตัว Clarins Lip oil balm ตัวนี้ ต้องมองว่าแบบนี้อืม คือจริงๆอ่ะเขามีหกสีเนาะแต่เอาที่ตักเอามาเลือกมาศูนย์สองกับศูนย์สามเนี่ยเขามี character ที่แบบ <coughs> ชัดเจนแตกต่างกันดังนั้นคือถ้าเอาความรู้สึกตักเอาเดี๋ยวเอาที่ชอบก่อนเนาะถ้าที่ชอบตักก็ชอบทั้งคู่นะแล้วแต่ว่าแบบวันนั้นอยากได้แบบไหนสมมติว่านั้นแบบไม่ได้แต่งหน้าเลยหรือเป็นวันเบาๆก็ศูนย์สามแต่ถ้าวันไหนรู้สึกว่าเฮ้ยแต่งหน้ามีสีมีสันขึ้นมานิดนึงก็จะใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองเนาะ ส่วนตัวลิป oil balm ของ Clarins ตัวนี้ต้องมองว่าเนื้อ เขาชุ่ม <coughs> ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นกำลังดีประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แบบหืมแบบชุ่มชื่นปากมันวาวเยิ้มตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นเป็นสายฝอเนาะ แล้วก็ทาง่ายทาระหว่างวันได้เนาะแต่ว่าเรื่องการติดทนว่ามันไม่ได้ติดทนแล้วแหละลิปออยลิปบาล์มอะไรพวกเนี้ยเนาะมันก็ไม่ได้ เรื่องติดทนก็อย่าไปหวังอะไรกันไปหวังผลเขาแล้วกันเนาะดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเคยใช้ตัวที่เป็นลิปออยของเขาอะแล้วรู้สึกว่าเนื้อมัน oil ไปมันมันเยอะมันเหนียวปากไป มันชุ่มชื่นไปไม่สบายปากอะไรเงี้ยก็ ปรับมาเป็นรุ่นนี้แทนได้นะ เป็นตัวลิปลิปบาล์มออยลิป oil balm เออ lip oil balm ตัวนี้แทนได้ แต่ว่าเขาก็มีสีมีสันมีสีขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็กำลังดีใช้ดีเลยแหละอืมเดี๋ยวให้ดาวแล้วเนาะถ้าเป็นตั๊กเนาะสำหรับ Clarins Lip oil balm ตัวนี้ ตั๊กจะให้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 ห้าดาว คือณปัจจุบันที่ใช้เนี่ยเออก็หวังผลได้หมดเนาะก็คือเขาเรียกว่าก็ไม่รู้จะติอะไรนะ อย่างแรกเลยคือที่ชอบเลยคือหนึ่งตัวแท่ง <laughs> เพราะว่าเขาสวยดีอะ่ะเออแล้วก็ชอบตรงที่ตัวฝาเนี่ยเขาคนละสีด้วยล้อไปตามสีของตัวลิปอืมก็พกสะดวกน้ำหนักเบาเนาะแล้วก็ตัวเนื้อก็กำลังดีไม่ได้ชุ่มชื้นจนเกินเขาเรียกไม่ได้ชุ่มชื้นรำคาญปากจนเกินไปเยิ้มจนเกินไป ก็ชุ่มชื่นกำลังดีทาง่าย สีมีให้เลือกตามแล้วแต่สถานการณ์เนาะดังนั้นแต่ว่าเขาก็โอเค แต่อย่างแต่อย่างที่ไม่โอเคเนี่ยก็คือราคาอาจจะแพงไปสำหรับคนสำหรับลิป oil balm หนึ่งแท่งที่ราคา หนึ่งพัน นิดๆเนาะอาจจะแพงไปสำหรับบางคนเนาะแต่ว่าต้องมองว่าเขาก็โอเคแหละ ถ้าใครมีพอมีbudget ที่สามารถซื้อได้ก็ไปลองดูแล้วกันสำหรับ Clarins Lip oil lip oil balm ตัวนี้เนาะโอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Tak Get Boo ด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง Tak Get Boo ของตั๊กมีปุ่ม Super Thanks แล้ว ใครอยากจะสนับสนุนก็กดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลย แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สั้นๆ ไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Just take a look at yourself. Do you?